สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนแรกๆนะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศแดดร้อนๆครับผมนะครับ มาหน้างานนะครับผมโกดังนะครับผม มาดูความคืบหน้านะครับ บ้านน้องหิวน้องเต้นะครับผม โอ้ยิ่งใหญ่อลังการบอดจัดเต็มครับพี่น้องนะครับผม จัดหนักจัดเต็ม โดยช่างสุนันท์นะครับผมสวัสดีครับช่างสุนันท์
สวัสดีครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วละ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วนะครับผมตอนนี้มุงแล้วนะครับผม มุงแล้วเดี๋ยวล้อมตะข่ายพี่น้องนะครับพรุ่งนี้จะได้สั่งเหล็กมาทำตะข่ายล้อมรอบเลยนะครับผมน้องหิวน้องเต้มีสระน้ำส่วนตัวพอนะพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม
ร้านกว้างอากาศไทยดีดีครับ
แมนไทยเท่ดีเยอะตรงนี้กว้างๆดีนะครับผม นี่ครับเป็นสระน้ำส่วนตัว นะครับผมน้องหิวน้องเต้นะครับผม ตอนนี้กะทีเทปูนเท slope ครับพี่น้องเท slope ทำ slope นะครับผมแล้วก็ฉาบขัดมันนะครับพี่น้อง ตรงนี้คือช่องระบายน้ำนะครับ เป็นช่องระบายน้ำนะครับผมนี่ เขาจะเอาของงอหงายท้องขึ้นนะครับผมของงอหงายท้องขึ้นไว้แล้วก็เวลาเราเขาขังน้ำเขาก็จะเอาทอซ้ำนี่แหละ เสียบไปเสียครับผมเสียบไปเสียจึ๊กนะครับผมเวลาเราจะปล่อยน้ำเราก็ดึงออกปุ๊บจริงๆนะครับผม ทำความสะอาดง่ายพี่น้องนะครับก็จะต่อก๊อกน้ำเข้ามาไว้บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับผม นะครับ ความกว้างกับกว้างนะพี่น้องนะครับผมความกว้างกว้างอยู่นะครับผม แต่เหลือบ่หลายครับผมเหลือแต่รอบตะไคร่นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เหล็กก็เขาเอาเหล็กเก่าแน่เหล็กใหม่แน่ครับพี่น้องนะครับผสมผสานกันไปหลังคาเขาก็หลังคาหนานะครับผมอย่างดีเลยที่เขาลื้อออกจากโรงซ้อมหอพักเก่าตั้งแต่ต้นๆครับผมนี่ครับผมเป็นซีนี่ครับพี่น้องนะครับผมยังใหม่ๆเลยพี่น้องหนาเลยครับผมนี่ครับ อย่างหนาเลยนะครับผม ไม่ต้องซื้อนะครับผมเอาของเก่านะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นตาข่ายเดิมของน้องหิวน้องเต้นะครับผม ตอนนี้ที่มันบ่พอเขาก็สั่งมาเพิ่มนะครับพี่น้องนะครับ จากตัวนั้นเทศยางเด่นนาครับพี่น้องนะครับผมระบบน้ำก็จะออกทางรูนี้ครับผมนี่ แล้วครับไปหลักสิไหลลงไปเลยนะครับผมที่ดินของบอสนะครับตรงนี้ครับ นี่เป็นที่ดินของบอสโอ้ท้องหน้ารูปบีบีครับพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ บ้านใหม่น้องหิวน้องเต้นะครับผมเดี๋ยวมาแลนกันเพจแล้วพี่น้องนะครับผม ว่าทางแลนครับผมกว้างพี่น้องกว้าง กว้างมากนะครับ นี่บอล14 เมตรผมพี่น้องกว้างความกว้างมัน กว้างอยู่นะครับกว้างอยู่ก็สีเหลือแต่ล้อมตาข่ายแล้วก็เก็บสีเก็บงานนะครับผม บ้านที่น้องนอนก็จะได้แอมไม้ฝาด้วยพี่น้องก็จะซื้อไม้ฝามาใส่ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ก็จะล้อมหมดเลยนะครับ ไม้ฝาเฮ้ากับไม้ฝาเฮ้าของเก่าเลยพี่น้อง ของเก่าที่เรารื้อออกมาไว้นะครับผมเพราะว่ามันยังสวยงามอยู่นะครับ ทางเข้าก็อยู่ทางนี้นะครับผม ด้านข้างเราก็เจาะแอมไฟฟ้าเบิร์ดครับพี่น้องด้านข้างด้านหลังครับผมน้องขอข้างนี้นะครับผมทางเข้าออกทีเดียว แล้วก็จะหาอะไรมาปูดีๆให้น้องนอนนะครับผม นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับบรรยากาศดี บอสจัดดัดตักเต็ม นะครับ อันนี้คือประตูพี่น้องนี่เป็นประตูทางเข้านะครับผมประตูทางเข้า ประตูเก่านะครับประตูเก่าตรงที่ทางขึ้น ต้นหลงม่วงพี่น้องต้นหลงม่วงนะนี่มึงนี่ละ ทางยางลงมาทางหน้าออฟฟิศนะครับผมนี่นะครับผม นะครับ อัปเดตความคืบหน้าครับพี่น้องนะครับผมบ้านใหม่น้องหิวน้องเต้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วไปต่อปะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตสวนน้ำ แล้วก็ ร้านอาหาร แล้วก็สตูดิโอนะครับผมว่าทำถึงไหนแล้วนะครับผมไปน้องปะ ครับพี่น้องครับตัดภาพมาทาง สวนน้ำร้านอาหารนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ปูกระเบื้องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ร้านอาหารก็กำลังขึ้นแปรเหล็กครับพี่น้องวันนี้นะครับแปรเหล็กเตรียมมุงหลังคานะครับผม นะครับ ขึ้นแปรเหล็กมองที่ยิ่งสันไทยใส่นะครับพี่น้อง ครับ โอ้มันนี้ก็ไปเอากระเบื้องด้านบนมากครับผมมันนี้นะครับ พรุ่งนี้เริ่มปูด้านบนนะครับผมพรุ่งนี้ เริ่มปูด้านบนแล้ว โอ้ มือที่สองขึ้นได้หลายใช่ปะ2 วันแล้วนะครับผมจะครึ่งแล้ว ทีมช่างปุลุยงานเงาและซิมสัง นะพี่น้องนะ นี่ในสระนะครับผม อันนี้2 วันนะครับผมก็ถือว่าเร็วอยู่พี่น้องปู3 คนนะครับผม ปูกัน3 คน3ช่างนะครับ ฝนขึ้นสิบเบิดแล้วพี่น้องลมหัวลมออกแล้ว
มองหันนี่ยัง80%มองหันนี่ยัง
ฝน <laughs> ฝน80%
ผลหยังผลเทียมหรือผลกีฬา
ฝน นอกจากประเทศไทยลำล่ะ
เออ วันไปหาพี่น้องมันแล้วเนี่ย
นะครับร้านอาหารครับพี่น้องกำลังขึ้นนะครับผม เตรียมมุงหลังคานะครับ ทางโดมนะครับทางด้านโดมสตูดิโอก็เสร็จแล้วนะครับงานเหล็กนะครับผมนะครับ งานเหล็กก็แล้วแล้วครับพี่น้องนะครับผมเหลือแต่เทคานแล้วก็ปูเทพื้นใหม่ครับพี่น้องบอสให้เทพื้นใหม่นะครับผมให้เป็นระดับเดียวกันด่านน้ำไหลเข้าบ้านครับพี่น้องนะครับผม เราติดตามชมนะครับพี่น้องนะครับผม งานเหล็กเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ทำจ็อกกี้ออกมาด้วยนะครับผมเนี่ย ครับตอนนี้คือจ็อกกี้นะครับเวลาฝนมันจะมาสาดเขาครับพี่น้องนะครับ จัดเต็มนะครับใหญ่มากนะครับสตูดิโอใหญ่มาก อ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมช่าง นะครับ มืออื่นนะสร้างได้นะปูด้านเทิงเนาะ อื่นทีมสร้างของอีกทีมหนึ่งนะครับผม จะปูด้านบนเป็นสายแห้งนะครับผม กระเบื้องก็ไปเอามาแล้วพี่น้องกระเบื้อง80กล่องครับพี่น้อง80กล่อง โอ้สร้างด้านอาหารเมื่อต้นนี้80ตารางวา ครับบอสแพลวเลือกนะครับผมตัวนี้บอสแพลวเลือกเองนะครับ ครับผม ลายสวยเลย เป็นแบบว่าหยาบพี่น้องเวลาเขายางจำบลื่นนะครับ บรรยากาศดีแห้งนะครับต้นไม้ก็เริ่มติด เกือบทุกต้นแล้วนะครับผมต้นไม้นะครับผม 90% แล้วนะครับติดแล้ว ต้นใดที่แบบว่ามันเหี่ยวมันแห้งดิ ไอพี่ท็อปเพิ่นก็เปลี่ยนให้ไหมครับพี่น้อง นะครับพี่ท็อปก็เปลี่ยนให้ใหม่อย่างเช่น2ต้นด้านนี้นะครับผม เพราะว่าหนึ่งตอนเอามาปลูกฝนมาแห้งนะครับ มันก็เลยแห้งเนี่ยเพิ่นก็เปลี่ยนให้เลยนะครับผม2ต้นด้านนี้นะครับผมครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับผม2ต้นขอบคุณมากนะครับผม โอ้ยเขาให้นี่เขียวงามครับผมจนหล่ม งามหลาย ทางด้านหน้าก็ทีมช่างก็ทำป้ายร้านนะครับ ก่อนไปภาพเบื้องเขากันพี่น้องนะคุณนะ งามหลายจนถึงลมละ เจ้านายก็เอาประขอนพี่น้องมานี่นะครับเอาประขอนนี่เอาภาษานี่นะครับผม นะครับ เอาภาษาเขาตั้งท้องนี่กำลังสีม่านนะครับพี่น้องนี่เขากำลังม่านละ นี่กำลังนั่นเดียว โอ้ดีละพี่น้องออกพรรษา เขาม่านนะครับ ต่อจากนั้นก็เอาประขวัญต่อพี่น้องมานี่นะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เขามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ไปลองไปเบิ่งป้ายทางเข้าด้านหน้าตอนนี้กำลังทำรากฐานนะครับผม นะครับ ทีมช่างนาชัยนะครับผม ทำป้าย ทางเข้านะครับ ยินดีต้อนรับอริตะคาเฟ่ นี่คือรากฐานพี่น้องรากฐานนะครับผม เป็นป้ายสวยงามพี่น้อง โอ้พ่อเลยตัวนี้ หินเบิดบ่นะ หินเบิดบ่ <laughs> ทำไมได้ก่อนวะ นะครับผม นี่คือรากฐานพี่น้องรากฐานที่เขาวางป้ายนะครับผมแต่ป้ายเป็นแบบไหนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับสวยงามมาก พ่อด้านหน้าทั้งสิตรงที่มีทรายนะครับผม ปลูกหญ้าพี่น้องนะครับจะปลูกหญ้าให้หมดเลยเหมือนในรูปเลยนะครับผม นี่ครับผม จะเสร็จ ทีมช่าง นาชัยนะครับผมลุยเอง โอ้อากาศคือดีค่ะ ต้มวีวีเลย ครับ ขับรถขับมากันมีป้ายงามพี่น้องป้ายงาม ล่มวีวี นะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้สำหรับเพื่อนขอจบคลิปไปเพียงสำหรับพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้าโครงการให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวว่าโชคดีไม่ใช่อยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับผม